อยากกินนมใช่ไหม
ไม่เอาละ
อ่ะกินนมก่อนกินนมก่อน
มีคนมาแย่งกิน
ไม่แย่งไม่แย่งกินกินเลย
นี่ตอนเนี้ย
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องพูดคุยกันหน่อยนะ ไม่คุยกับยายจันแล้วนะจะคุยกับเด็กที่อยู่ในร่างเนี่ย นี่ใครเนี่ยที่อยู่ในร่างยายจันเนี่ย
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ แล้วทำไมถึงมาอยู่กับเขา
อยู่ตรงนี้ในห้องน้ำ หนาว ร้อน
เขาบอกว่าพี่ไปทำอะไรมาล่ะโอ้โหทำพระปีสีติดตัว
แล้วตอนนั้นไปให้เขาทำอะไรให้
ให้ทำขอให้ทำขันห้าขอขมาแล้วก็อาบน้ำมนต์วันแรกนี่โอ้วิ่งได้เลย ผมไม่น่าเชื่อนะผมอยู่ดีๆผมวิ่งได้เลยวิ่งแบบไม่รู้สึกเลยพอ 3-4 วันเอาแล้วมาแล้ว
อาการแม่เนี่ยมันเริ่มเป็นเมื่อไหร่
ประมาณวันที่15เดือนมิถุนายนกรกฎาคมเขามีอาการแต่มันไม่เยอะกินยาโอ้โหยาเป็นกระป๋องกระป๋องปูน
อาการที่เป็นที่คืออะไรฮะ
อาการก็คือปวดท้องปวดตามเนื้อตามตัวปวดหัวนอนแต่มันไม่เจ็บอย่างนี้ ผมก็ว่าเดี๋ยวลองไปเข้าโบสถ์มหาอุดดูไว้เห็นหมอปลาว่าเข้าโบสถ์มหาอุดหายผมก็ไปคุยว่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะ หลอกเมียผมมานะผมจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จะเข้าโบสถ์ เปิดประตูลงมานั่งพระเพียบร้องไห้เลยพอดีพระแก่ๆผมรู้จักอะสนิทกันมา10 กว่าปีเขาก็ขี่สำล้อมาถามโยมเป็นไรบอกว่าแฟนผมมาโดนของไม่ดีครับพอดีกรรมการวัดเขาบอกมาหลวงตาก็ช่วยเขาหน่อยสิเป็นพระนะก็เอาไม้กระพดนะเคาะหัวหน่อย พอเคาะหัวปุ๊บ มึงอย่ามายุ่งกับกู ก็เลยว่าไปบ้านหมอปลานะจัดคิวเรียบร้อยจัดที่นอนเรียบร้อยแล้วกลับบ้านไปเลยไปรอที่บ้านเลยวันที่8ผมมาของมันแข็ง หมอปลาว่าอย่างเงี้ย
เป็นไงครับแม่ เหนื่อย
เสียงคนแก่แล้ว
อันนี้ยายจันไหมอ่ะเดี๋ยว อยากสื่อสารอะไรไหม
เขาจะกินนม
เขาอยากจะกินนม มีนมให้ไหม อยากกินนมใช่ไหม
ไม่เอาละ
อ่ะกินนมก่อนกินนมก่อน
มีคนมาแย่งกิน
ไม่แย่งไม่แย่งกินกินเลย
นี่ตอนเนี้ย
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องพูดคุยกันหน่อยนะ ไม่คุยกับยายจันแล้วนะจะคุยกับเด็กที่อยู่ในร่างเนี่ย นี่ใครเนี่ยที่อยู่ในร่างยายจันเนี่ย
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ แล้วทำไมถึงมาอยู่กับเขา
อยู่ตรงนี้ในห้องน้ำ หนาว ร้อน
ใหญ่
เขาเอามาทิ้งเรานานหรือยัง
เขาขาวเนี่ยเสื้อขาวๆเนี่ยเตี้ยๆในห้องน้ำเนี่ย
นานแล้ว
แล้วมาเจอกับเขาได้ยังไง
เขารดน้ำต้นไม
อ๋อเขาลงน้ำต้นไม้ตอนตีสี่ครับ
้
อ่าฮะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วมาอยู่กับเขาเนี่ยรู้ไหมว่าบ้านเขาทรมานเนี่ยแฟนเขาทรมานเนี่ย
ก็ไปไหนไม่ได้ หิวอ่ะ
แล้วอยากออกไหม
อยาก
แล้ววันนี้จะไปไหม
ไปยังไงไปไม่ได
ถ้าวัน้นี้หมอปลามาทำให้จะไปไหม
ไป
ขอให้หายเดี๋ยวผม คนอดนอนมันเบลอ อดนอนแล้วกลางวันเราก็ต้องเฝ้าอย่างเงี้ย มันนึกจะมาผมยังพูดกับน้องเมียเลยนะน้องเมียน้องสะใภ้เนี่ยบอก กูไม่เชื่อแล้วว่าเด็กๆเคยดูแม่นาคพระโขนงผีหลอกกลางคืนไม่เชื่อเลยเนี่ยผมยังพูดยังหัวเราะไกลกากกเหมือนตลกอะ เล่นกลางวันก็เล่นได้